สวัสดีครับ มาชมแนวทางสามหน่อยเนาะครับเนาะ ในมาเบิ่งผลกันเนาะครับเนาะ ผลของวันที่สิบสี่สามหน่อย วี พี พิเศษเนาะเก้าเจ็ดเจ็ดเนาะบ่มีเนาะครับเนาะ เจ็ดสองก็บ่มีเนาะครับเนาะ ปกติหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดบ่มีเนาะครับเนาะเฮาให้เด่นหนึ่งอยู่แต่ว่าไปบ่ถึงเนาะครับเนาะ ของ วี ไอ พี เนาะครับเนาะสี่สาม สี่สามมาเนาะครับเนาะ นี่ สี่สามแล้วก็ เก้าหกมันมีแต่เก้าหาเนาะครับเนาะ ถึงบ่มาเนาะครับมาหนึ่ง ยังดีอยู่เนาะครับมาหนึ่งมา สมวัติใหม่เนาะครับเนาะ ของวันที่สิบห้าเนาะครับเนาะ อาจจะเปื้อนแน่เนาะครับเนาะน้ำมึกออกเนาะครับเนาะ ที่สิบห้า ได้เก้าแปดเจ็ดหก แล้วก็ได้ ศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ด แปดเก้า ศูนย์ เจ็ดแปดเก้ายังมาอยู่เนาะครับเนาะ แปดบวกสาม ได้หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่กระส่วนเจ็ดแปดเก้ากระส่วนเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งมาเบิ่งในเด็กตัวนี้เนาะครับเนาะ แปด เก้า แปดเจ็ดเนาะครับเนาะ เก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม สองสี่หก มีแค่สามเนาะครับเนาะ เอาสามออก น่าสิมาเนาะครับเนาะ ครับเนาะ เอาตัวนี้มากันนะครับ เจ็ดแปดสามหน่อยคือเก่าเนาะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสาม แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสอง แปดสามนะครับเนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับเนาะ เก้าสาม ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสองนะครับ นะครับ หนึ่งสามนะครับเนาะ แล้วก็สองสาม ถ้าเลขติด มีเจ็ดนะครับเนาะ เลขติดของหน่วยปกติเนาะ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะครับเนาะ เลขติดเจ็ดแปด เก้า ติดหน่วยปกตินาชิมาเนาะครับเนาะ เก้าสาม ครับเนาะ นะครับเนาะ มาฟังคำเตือนเนาะครับ สูตรมีเขามีรุดเนาะครับเนาะ พิจารณาให้ดีก่อนนำไปใส่เนาะครับเนาะ สร้างคลิปมาเพื่อความบันเทิงบ่ได้สนับสนุนในเรื่องการพนันเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นชุดสามหน่อยเนาะครับเนาะ ฝากเพื่อนๆชมคลิปให้จบในเด้อครับเนาะครับเนาะพอได้ เพิ่มชั่วโมงเนาะครับเนาะ เพิ่มเวลาเนาะครับเนาะเป็นชั่วโมงนำ นะครับเนาะ ของวันที่สิบสี่มาหนึ่งหน่อยเนาะครับเนาะ ดุนยันตัวโกงเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะนี่